สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Silver Code นะครับ ท่านกำลังรับชมเกมModern Combat 5 นะครับ ก็เริ่มเลยเนาะเริ่มเลย ก็โหมด multiplayer นะครับ ซึ่งผม มาดูก่อนนะว่าผมซื้ออะไรมาใหม่นะครับ ก็คือ ผมซื้อพลนักล่าค่าหัวมาแล้วนะครับ ความโหดก็จะอยู่ตรงนี้แหละนะครับ ถามว่าทำไมผมซื้อ ก็คือผมชอบนะครับ ส่วนตัวผมชอบก็คือ ปืนแม่งยิงอัตโนมัติมันจะโหดไปไหน เอ้ยไม่ใช่เล็งอัตโนมัติสิใช่นะครับ เราจะมาเล่นโหมดไร้ข้อจำกัดนะครับ คือยิงหมดเลยนะครับ คือยิงอย่างเดียวนะครับ โอเค ก็แมปท้องถนนนะครับ รอสักแป๊บรอสักแป๊บ มันจะนานไปไหน เดี๋ยวผมเปิดแสงหน่อยกันนะครับ ให้ มันอันนี้พัก ยิ่งขึ้นนะครับ แสงสว่าง ทำไมมันมาช้าจังเลยฟัก เร็วๆ เฮ้ย ตัดก่อนไปรอเลยไหมอย่าพึ่งอย่าพึ่งมาเอามาละ มาแล้วนะครับ โอเค อาจจะบั๊กอยู่เล็กน้อยนะครับ ต้องขออภัยนะครับ พอถ่ายไปด้วยเล่นไปด้วยแคสไปด้วยนี่คือ ก็รู้กันดีนะว่ามันจะบั๊กอู้ มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตำบลเชมอ มันขึ้นไปยังไง เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราจะไปสก สอกันนะครับ ก็คือเสือกนะครับ เสือกชาวบ้านคนเขานะครับ อู้มันอยู่ไหนวะเนี่ย อู้นั่นไง เจอแล้ว เจอแล้ว นี่ไงความโหดของมันคือตรงนี้ อู้ระเบิดตั้งระเบิดตำกระแส ตายห่านะครับ ตายห่า โอเค มากันต่อ เมื่อกี้เมยตั้งตัว ฮึบ มีใครอยู่ไหมขอแทรกหน่อยนะจ๊ะ ขอแทรกหน่อย จุ๊บจุ๊บเรียบร้อย นักล่าค่าหัวทุกคนนี้ จุ๊บจุ๊บหันซ้ายไม่มีใคร อู้ ตรงนี้มี นี่ ยิงแป๊บเดียวตายห่า กลัวดิ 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 อุ้ย เสียงระเบิด อู้ มันกำลังจะมา มันกำลังจะมา ยิงแหลก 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 นี่ ความโหด จุ๊บจุ๊บ มันจะอยู่ตรงนี้ เรียบร้อย อ๋อ อยู่หลังก็ไม่บอก โอ้ เวลาจะยิงก็บอกหน่อย เฮ้ย โอ้ย ปืนลั่น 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 เดี๋ยวขอโดนนี้ก่อนนะครับ คือตัวนี้ skill ตัวนี้ถ้า โดนปืนใครก็จะไม่สามารถโดนได้นะครับ แต่มันจะเพิ่มคือว่าผงเพชรนะครับ มันไม่ใช่เพชรนะ มาเลยนั่งลงนี้ยิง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 อีหัวเอ็กซ์ชอปวิวอู้ระเบิดตั้งไม่ได้กินไอ แต่มึงเสือกกินกู แม่งไม่ได้ถาดคำเลย ไม่ได้โดนระเบิดแต่ตัวนี้แทนเรียบร้อยโดนคนยิงแทน นะครับ มาเลยอันดับ3อยู่นะครับเพิ่งเข้าเซิร์ฟมันก็แบบนี้แหละ เขาได้8คนแล้ว มาเลยจุ๊บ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 เอาสไลด์โชว์สไลด์โชว์จ้าอู้ใจเย็นเพื่อนเพื่อนใจเย็น ยิงยิงแรกยิงแรกยิงแรกเอาตายห่าซะงั้น เอาโดปืนชาวบ้าน เราต้องสั่งสอน เราต้องสั่งสอน อู้นี่ไงหนูหลังอุ้ยหลบหลบแป๊บหลบแป๊บจุ๊บจุ๊บจุ๊บยิงยิงหลบเร็วยิงหลบเร็วนี่เรียบร้อย เป็นยังไงอะไรขนาดนี้ เฮ้ย1 นาทีว่ะ อู้อู้อยู่ตรงนี้รออยู่ตรงนี้รออยู่ตรงนี้รอจุ๊บจุ๊บเอามันจ้วงสังอะ <coughs> โอ้เสียงแหบ อึ๊บกระโดดลงไปสิจ้ากระโดดลงไป ลงไม่ได้ด้วยประเด็น อันนี้ก็ลงไม่ได้หรอ เหลือ28 27 วิ ไม่ต้องกลัวครับผมอันดับ3ยิงยิงแหนกยิงแหนกโดนด้วยเว้ย แหมหลบแล้วยังโดนเป็นไงล่ะกระสุนอัตโนมัติกูจุ๊บจุ๊บอย่าพึ่งอย่าพึ่งมานี่อย่าพึ่งมาเรียบร้อย ฮึบโดนนี้ก่อนอุ้ยระเบิด ระเบิดโอ้โอ้จุบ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 เอาแย่งเหยื่อแย่งเหยื่อโอ้ย ก็ยังดีอันดับ3อ่ะ โอเค นะคะหัวแล้วก็ได้ผงเพชรมานะครับ ได้10เพชรด้วยโอเคเราจะมาโปรโมทเซิร์ฟนี้กันนะครับโปรโมทเซิร์ฟนี้เดี๋ยวออกก่อนก็ได้อย่าพึ่งค้นหาเราจะเล่นโหมดอื่นบ้างนะโหมดอะไรข้อจำกัดมันเบื่อแล้วนะครับ แล้วตูก็ต้องมารอ โหลดเหมือนเดิมนะครับ รอสักแป๊บรอสักแป๊บไม่แน่ก็เลื่อนคลิปไปได้ครับ โอเคมาแล้วนะครับ ก็บอกไว้ก่อนนะฮะว่าผมหลีกเพชรแล้วนะครับโอเคหลีกเพชรนี่คือ สูงสุดแล้วอ่ะนะครับไม่มีอะไรละ วันนี้โปรโมชั่นโอเคไม่ต้องดูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนี้ก่อนโอเคเหลืออีกก็ ประมาณอีก11เพชรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่น โหมดอื่นบ้างนะครับเป็นโหมดประลอง ชิงธงกันนะครับมันดูแบบ นี่ดีนะครับชิงธง แหมประเด็นคือที่เดิมเหมือนเดิมโอเค start stop ก่อน stop ได้ไหม อย่าเพิ่ง stop เลย อ้าว กดเฉยเบยอ้าวเด้งออกเลยเป็นไงละมึง เข้าใหม่ได้เป็นไงนี่คือผลประโยชน์ของแรมนะครับ ก็ยังถ่ายต่อได้ ประโยชน์ของแรม มันเลื่อนไม่ได้ปกติมันเลื่อนได้นะ หยุดคลิปก่อนอะไรพวกนี้ได้ ทำไมมันทำไม่ได้แล้ว เร็วๆสิจ้าคอมันหัวร้อนเกมมิ่ง มันจะนานไปไหนเลื่อนได้เลยนะครับคือเลื่อนได้เลย อันนี้แหละ มาเลยอู้อะไรปอสาวธงเราอยู่นี่โอเค เราต้องยึดตรงนั้นนะครับแล้วก็มาหาวูมี อีนี่อยู่ยิงแยกยิงแยกยิงแยกไอ้ตายห่า ปกป้องลูกทีมครับผม มันบักจังฟัก อยู่ไหน อยู่น้อยอยู่ไหนไอ้นี่ยิงแหลกชึบแล้วก็ ฮูจุบ อู้โดนปืนไอ sniper คือยิงนัดเดียวตายห่าเลยใช่ไหม โอ้เมื่อกี้เกิดอาการแหลกเล็กน้อยแต่ก็ไม่เป็นไร โอเค อู้ตกใจตกใจ ขึ้นไปด้านบนมีใครไหมอึบอ้าว นี่นึกว่าเพื่อนเรา ด้วยอุ้ยเจอคนหนึ่งเจอคนหนึ่งใช่หรือเปล่าไม่รู้เพื่อนเราหรือเปล่าไม่ใช่เพื่อนเรา ได้เวลาตุ๋ยตูดแล้ว จงเขาเรียกว่า ไม่ได้นึกว่าจะเอากระสุนจะตูด กระสุนจะตูด ปืนลั่นตลอดเลยโอ้ปืนใจเย็นๆค่อยๆพูดกันก็ได้ อยู่ไหนเอ่ยโอ้อยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่น สไลด์โก อยู่ไหนเอ่ยจ้าอยู่ไหนโอ้อยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่น มาเลย ฮึบ จ้วงฟันคอตายห่าไม่มีเลือดด้วยประเด็น ตั้งไงนั่งไงมึงจะหนีไปไหน นี่คืนเรียบร้อย โอ้ยแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมตั้งป้องปืนเอ้ยป้อมปืนก่อนนะครับป้อมปืน ตรงนี้เลย นี่เลยตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เลย เดี๋ยวมันมาเอาอีก มัน skill อีกอันหนึ่ง อู้ คือมึงจะแม่นไปไหน แม่นโคตรเลยสัส เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไม่มีใครมาตรงนี้ได้ กูตั้งป้อมปืนมาอยู่ มามันคงกลัวนะครับคงกลัว คงนะอี อู้ fuck you คือมึงเว้นมาเงี้ยเดียวตายหายใช่ไหมมึงอะ กลัวเหลือเกินกลัวเหลือเกินกลัวเหลือเกินอ้าวติดตั้งป้อมปืนหาย อู้อยู่ไหนมาอ้าวงงงงงงงจ้วง เอาคืนซะหน่อย รู้บ้างสักใครใครเป็นใคร อู้อยู่นั่นอยู่นั่นคนหนึ่ง แย่งเหยื่อหรือก็โอ้อยู่หลัง
Enemy recon activated.
อันดับ3ครับผมตอนนี้อันดับ3ตลอดเลยตู เร็วๆเกิดเร็วๆนะครับ เดี๋ยวเราจะ
Recon activated.
อุ้มมันกำลังจะมารอไปหนึ่งรอไปหนึ่ง อู้นั่นไงมาแล้วมาแล้วแต่ยิงแยกยิงแยกยิงแยก เอาหลบทานหลบทาน มาเลยมาเลยอ๋อตายแล้วไม่บอก แล้วก็เดี๋ยวเราเตรียมยึดธงครับผม ยึดธง อู้นึกว่าใครตกกระจาย ไตกระจก อู้ยิงแหลกยิงแหลกตีตียิงแหลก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 ตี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 ยิงมันยิงยัก เรียบร้อยเอ็กช็อตบิลไปรอบเพียวยึดธงธงมึงอยู่ไหน ไอ้สัสมึงแย่งกูอีกเลยมึงแย่งกูทำไม โอ้ย นี่คือความซวยนะครับความซวยหาธงไม่เจอเมื่อกี้ นี่ขอให้มึงตายแล้วก่อนแป๊บหนึ่งขอให้มึงตายตายในเกมนะ ตายแล้วกูก็ได้ยึดธงอ๋อมีเครื่องบินมีเครื่องบิน อู้มีคนหนึ่งมีคนหนึ่งโอ้โอ้พระเจ้าจอร์จ อึ๊บโดนนี้ก่อน
They've called in a bomber.
ใช้นี่เลยมันคืออะไรไม่รู้
Strike activated.
อ๋อมันคือแม่เหล็กไฟฟ้าครับผม
Airstrike. Bomber deployed.
นี่ยิงแหลกยิงแหลก เดี๋ยวเวลาจะธงแล้ว โอ้อย่าเพิ่ง ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นโอ้ my god อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
Recon activated.
กูต้องทำคะแนนก่อน วิ่งยัง speed speed
Airstrike
ถึงด้วยเว้ย เรียบร้อยได้500แต้มแล้ว แล้วก็ต่อครับผมต่อ
Bomber deployed.
เหลือ23 วิเอ้ย20 วิ20 วิ ต้องยึดอีกอันหนึ่งให้ได้ อูตามอ๋อนึกว่าไข่นึกว่าไข่ ยิงแหลกยิงแหลกนี่นี่นี่ นี่นี่เรียบร้อยโคโดธง
Activating drone.
เร็วๆ3 วิ3 วิ3 วิชนะไงก็ชนะอยู่ดีครับผม อันดับเลยเอ่ยไม่รู้อันดับอะไรไม่รู้อันดับ2เว้ยเฮ้ย ได้แต้ม เมื่อไหร่จะ level up สักที10 เพชร โอเคครับผม10 เพชรออกก่อนเลยพูดง่ายๆเดี๋ยวเราจะเปิดกล่องให้ท่านผู้ชมดูนะครับเพราะว่าตอนนั้นแม่งดวงซวยมากนะครับดวงซวย ก็ถ้าใครยังไม่ไปดูก็ไปดูเลยนะครับว่าผมซวยขนาดไหนนะครับคือแบบ ครั้งแรกในชีวิตนะครับเปิดกล่องไม่ได้อะไรเลยนะครับ เพิ่งรู้ว่ามีด้วยนะครับหรือเป็นบั๊กหรือเป็นอะไรสักอย่างนะครับอ่ะ ผมก็จะเปิดกล่องนะครับ <coughs> โอ้ไอ มาเปิดกล่องกันเลย เปิดกล่องกันเลย แพ็คหัวกะทิเหลือ1เพชร เออว่ะนี่มีดูวีโออยู่ดูแป๊บ จะได้เครดิตฟรีหนึ่งอันหนึ่งเอาตูก็เอาตูขาด1อันเนี่ยเร็วๆ15 วิเอง
ผมยาวสุดๆ นั่นแหละ ที่ฝันแต่ผมแห้งเสียง่าย เลยต้องตัดตลอด
อ่ะ
แพนทีนสูตรโปรวิตามินช่วยทำให้ผมยาย่าดูแข็งแรงจรดปลาย
ดูสักแป๊บนะครับดูสักแป๊บ
ผมแห้งเสียเหรอ จบเลย ยาย่าเชื่อใจแพนทีนค่ะ ยิ่ง strong ก็ยิ่งสวย
2 1 เรียบร้อยจบแล้วปิดเลยปิดแล้วอูได้5เพชรก็ไม่บอก จะได้ดูบ่อยๆนึกว่าได้1เพชรมาก่อนแม่งได้1เพชรนะครับเปิดเลยนะโม3จบจึ๊บ1อ่ะ2อ่ะ3เรียบร้อยไปเลย จะได้อะไรได้อะไร โอ้สีทองเยอะกว่า3 4อันแน่เราเปิดอากาศก่อน จึ๊บ ผงเพชรเชิญเลยได้มาแล้วฮึบ อึบ เดท คือกูได้มาเหมือนเดิม ฮึบอันนี้ยังไม่เคยได้ ฮึบ กูได้แขนมือหมาป่าเว้ย ขอได้ดูขอได้ ของตกแต่งเยอะ ฮึบ โอ้คือ โอ้ดวงกูก็มีแค่นี้ขอแค่ชุดเกราะก็พอใจแล้ว ออกกันเลย มาดูกันนะครับมาดูแขนมั่งแขน เอ้ยแขนน้อย แม่ง ยังไงไม่รู้อ่ะมันไม่เหมาะเลย ผมว่าเอานี้เหมือนเดิมดีกว่า แขนหมาป่ามันก็เหมือนเดิมนะแขนหมาป่าเป็นส่วนหนึ่งของเซตเกาะมือหมาป่าไม่เอาจะเอานี้ สเปค โอเค โอเคครับผมดวงก็ถือว่าปานกลางไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ก็ขอจบคลิปเป็นนี้ครับ ก็ลืมกดไลค์และกด subscribe ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ